ใจแล้วก็เอาไปแจกป้ากินเนาะ
วันนี้นะจ๊ะ
นี่เอา
มาแล้วค่ะมามาเก็บแตงกวาจะมาเก็บแตงกวา
มันน้อยเด้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แตงกวาตั้งแตงกวา
แตงกวางามมากๆ
น้อยน้อย
เดี๋ยวบูให้ดู
เจอลูกใหญ่ด้วย เจอลูกใหญ่ก็เก็บเอา รถก็ลื้อหรอก
ว้ายแตงกวา แตงกวา
แตงกวาหวานก็ไปไปส่งน้องไปน้องครู
ป้า มันลูกน้อย
ป้าสั่ง
แต่มันก็น่ารักดีนะป้าเนาะ
นั่นแหละนั่นแหละน้อยๆนั่นแหละ มันไม่มีให้เก็บเลยเลยเมื่อเช้าเก็บแล้ว
นี่บูได้หนึ่งลูก <laughs>
เก็บไว้ให้ได้กิโลนึงก็
อุ้ยแตงกวาลูกกระจิ๋ว
ในบ้าน ก็
ป้า
เอาไปกรุงเทพไง ลูกก็จะลื้อเรา
ลุงก็จะลื้อ
ไม่มีแล้ว
สวัสดีจ้า
สวนละ
เอามีแต่เครือแล้วครับ
นี่นะจ๊ะ นี่ได้แล้วได้แล้ว
แต่
ป้า ลูกเล็กลูกน้อยบูเก็บเลยเด้อ
เอากินได้กินเลยมันหวานนะลูกน้อยๆก็หวานดิ
มันอร่อยเด้อลุง
กินได้เลยลอง
นี่น่ะหนูมาก็ฝนตกเลยนี่
ไม่ลองเก็บลองกินได้เลยมันไม่มียามีอะไรลองเลย
นี่นะจ๊ะแตงค่ะแตง แตงลุงปลูกอร่อยมากเลย
อ่ามันกรอบอ่าจะกรอบกับเขาหน่อย
นี่ นี่ได้ลูกนี้สวย
มันหวานหมดแล้ว
วันนั้นหนูว่าหนูจะมาเนาะลุงเนาะหนูไม่ได้มา
จะเลือกแล้ว อ่ะ
ปล่อยไว้นานพูดแต่ว่าพอไปกินแล้วประทับใจเลยเนี่ยรสชาติตามมาอีกรอบหนึ่ง
อันน่ะกินลูกเล็กๆก็ยิงกินดี
อุ้ยสวยค่ะลุง
เออเอาเอาเอา
นี่นะจ๊ะแตงกวาค่ะ
เอานะเอาสะดวกเอาสะดวกนะผมหนีผลแล้ว
ลุงหนีฝนละ <laughs> ลุงเข้าไปตรงนี้เลยเนาะลุงเนาะเก็บตรงนี้ได้เนาะ
เอาเลยเอายังไงก็เอาเดี๋ยวก็ลื้อออกแล้วเดี๋ยวก็ลื้อ
ขอบคุณนะคะ นี่นะจ๊ะสวนแตงสดๆค่ะ เก็บสดๆเลย
เดี๋ยวอีกสักครึ่งเดือนอีกสักเดือนนึงมากินคะน้าคะน้ากำลังขึ้น
ลุงคะไอ้อะไรนะมันญี่ปุ่นนี้เก็บได้ยังคะ
มันยังไม่แก่อ่ะ
อาจารย์ได้เห็นมันนี่ในตาดูนะอยากได้
ฮะ มันมันขุดมันก็ไม่แก่มันยังไม่แก่กิน
สาว ตอนนี้นะคะมาเป็นสาวสวนแตงนะจ๊ะวันนี้ สาวสวนแตงแห่งเมืองโคกวด <laughs>
ปลายปลายเดือนน่ะมากินมันเยอะแยะเลย
ปลายเดือนเหรอคะลุง
เนี่ยสิ้นถ้าปลายปลายเดือนเนี่ย
อุ้ยแตงลุงน่ะอร่อยอร่อย
เอาเอาเอาดีขอบคุณขอบคุณ
นี่นี่นี่เจ้าของสวนนะคะลุงบอกให้กล้องนิดนึง วันนี้มาแบบจู่โจมนะลุงเนาะ สวัสดีนะคะลุง
เอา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 มันก็ไม่เกินคณะก็กินจะกรอบกับเขาหน่อย
ลุงแต่ว่ามันกรอบอร่อยอ่ะ
อ่า
นี่บูมาลุงบอกว่าลุงจะถึงเวลารื้อสวนละแต่บูมาแบบว่าบูประทับใจในรสชาติ
เอาเอาเอา
เก็บแล้วมันเออนั่นแหละอร่อยนี่แหละนี่แหละนี่
นี่นะจ๊ะ สวนแตงนะคะ สวยงาม สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณ สวยมาก
ไม่ขายมันน่ะมันไม่ มันโดนหลังความคิดเนี่ย
ถึงพี่ทุกวันคอยแจ่มจันทร์แม่แตงลมใบ
โอ้ยจังลมใบ ผู้เจอไหมเจอสักลูกไหม
เจอจ้าได้มาหนึ่งถุงแล้วจ้า
ประกวด เทพีสวยไปถ่ายตอนนี้ตอนขึ้นงามๆแม่
เทพีสวนแตงดาวลุ่ง
เออแค่นั้นแล้ว
ป้าเขาเรียกมาเก็บตก
เก็บตก
ป้าถ้ารสชาติไม่อร่อยนี่ไม่ได้ตามมาถึงสวนนะนี่ ย้อนรสชาติป้าอร่อยดิ ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง วิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้ฟัง ทั้งวัน กลัวจะเพลินจะลืมสุพรรณ สวนแตงแหล่ง สวนแตงแหล่งเล่าลักมัน เฝ้าคอยวันให้เจ้า กลับไป แม่ได้อยู่นะ นี่นะคะสวนป่าอ้อย แล้วก็มีมันเทศด้วยจ้ะ
อร่อยมากหวานกรอบ
ไหนแม่โชว์ดอกติดตูดดิแม่
เดี๋ยวโชว์ดอกติดตูดนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
โอ้ ต้องต้องต้องเอาดอกมาได้ใหม่ๆเลย
ดอกติดตูดดอกติดตูด
นี่นะคะคนพาเก็บคือป้าเพชรนะคะขอบคุณป้ามากมากมากนะคะ
นี่ดอกติดตูดเล็กๆเนี่ยนะหวานกรอบนะคะหวานกรอบ
ดอกติดตูดป้าบอกว่า ป้ากว่าจะรู้ว่าอร่อยนี่ก็จนเนาะ
คนมีบุญเนี่ย หมดแล้ว
หมดเกือบหมด
เอาเอาป้าช่างป้าช่างช่างเลยอันนี้ช่างด้วย
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ช่างเลย
เนี่ยดูจ้ะ
อ่ะอ่ะ
โอ้เอาเนี่ยสองโลกว่าคิดแค่สองโลพอ
อ่ะโอเคโอเคเอาหกสิบ
เก็บมาได้ประมาณนี้ค่ะ
เอาหกสิบพอ
เอาหกสิบ
ดู ดูดอกติดตูดเลย
อ่ะ เก็บมะม่วงมะม่วงมาจากหน่อยมาช่างสิ
เอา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 เหลือมะม่วงเนาะ
จ้าจ้าไปไป
ดอกติดตูดสวยงาม
เอามะม่วงเอามะม่วง
เออดูสอยมะม่วงไปไป
มาก
ไปไปสอย
สอยมะม่วงให้
ป้าป้าเดี๋ยวไปสอยมะม่วง
มะม่วงไป ไป
นี่เดี๋ยวให้ดูความสดของแตงกวา
กรอบค่ะกรอบค่ะ
หวานด้วย
อร่อยมาก
กรอบหวานไม่ฉีดยาอีกต่างหาก
ไปไปเดี๋ยวโอ้โห
เนี่ยค่ะป้าเพชรจัดให้
โอ้สมชื่อเลยป้าเพชรค่ะ
ดูนะคะป้า ป้าเขาปีนต้นเลยจ้ะตอนนี้
สุดยอดเลยค่ะ
ป้าบอกว่าตอนนี้บูมากระสายฝนด้วย
เอาลูกโตๆนะป้าจ๋า
จ้า
ป้าเอาแบบกินแล้วให้คิดถึงสวนป้าเลยนะคะ
เดี๋ยวคิดถึงมันแตงน่ะ
โอ้ยต้องให้แก่จัดจัดตั้งแต่สิ้นเดือนไม่มาโอ้โหแก่จัดเลย
ป้ามีตะกร้อไหมป้า
มีนะ ต่อยตะกร้อ
เออ
อ
ใช่ใช่มันจะได้ไม่ช้ำ
ืม อันนี้เป็นมะม่วง
เดี๋ยว
มะม่วงเขียวเสวยผสมน้ำดอกไม้
ผสมกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปพวกน้ำดอกไม้
เอาแก่จัดเลยค่ะลูกโตๆเออนั่นแหละ
อันนี้นะคะสวนป้าสวนลุงโอ้ใหญ่มากป้า ใหญ่สุดๆ
อ่ะอ่ะเอานี่เอา
อุ้ยป้าใหญ่ใหญ่ อุ้ยแม่แม่ยกลูก
ว้าย
โอ้ ลูกเท่ากับหน้าแม่บูเลยค่ะตอนนี้ โอ้ใหญ่มาก
จากสวนนะคะจากสวนค่ะจากสวน
สดสดค่ะสดสด
หาหาลูกโตๆนี่แหละป้าจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูก
ป้านี่ก็น่าจะซุกแล้วบัวว่าเนาะนี่น่ะไอ้ตรงปากทาง
มัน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  อย่าไปไว้ซุกแล้วกินทำหามเด้อ
หำหามอร่อยกว่านะป้าเนาะ
จ้าซุกแล้วมันจะเละกินไม่ได้
อ๋อ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
อุ้ยป้ามาเดี๋ยวบูรับให้
เอาให้อีกสักลูกนึงเอา
เออเอามาจาก
เออ
เกินไม่
สามลูกก็พอ
แม่แม่
เป็นไร
ป้า
กิน
ป้าเอาเอาสักสี่ลูกไปมันจะได้แบบว่ายกเป็นพวงพวง ป้าให้ให้ติดใบมาด้วยก็ได้เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ว้า อันอันนู้นติดไปสวยดิ
จ้ะจ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเดี๋ยวหนูเอาใบโชว์ต่างหาก โอ้ยมีการ
มันมันเหมือนมันเหมือนมะม่วง
สอยกันสดๆนะจ๊ะนี่
นี่เนาะ
บุกกระส่วนแล้วก็สอยกันสดๆนะจ๊ะนี่
ป้าดูเอาเด้อลูกโตๆป้าลูกโตๆ
มันเหลืองหน่อยเนาะนี่เนาะ
อุ้ยดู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  นี่น่ะ
นี่ใหญ่เหลือง
โอ้
เออนั่นใหญ่เหลืองนั่นแหละ
ใหญ่มากเลยป้า มะม่วงป้าสุดยอด
มันใหญ่จะไม่เข้าตะกร้อเออ
มันรุดจากตะกร้อแล้วตอนนี้
ว้า
มันมันยาก <laughs> มันไม่ยอมเข้าป้า
มันไม่ลงล็อกไม่ลงล็อก
มันไม่ยอมเข้าตะกร้อเลยค่ะเพราะมันใหญ่มาก นี่อันนี้ นี่ นี่เด้อ โอ้ ใหญ่มากๆเลยอ่ะมะม่วง นะจ๊ะมีมันเทศด้วย สวนอ้อยนะจ๊ะ
มีบุญจริงๆเลยเนาะ
มีอ้อยด้วย แล้วก็มีกล้วยออกเครือค่ะกล้วยออกเครือนะจ๊ะ
มีบุญนะนี่น่ะจ้ะ